โบราณเตือนไว้ ห้า ตำแหน่งไม่ควรวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อหรือไม่ลองทำดู สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่ทุกบ้านต้องมีเพื่อความสบายใจและให้เป็นสิริมงคลแก่คนในบ้าน แต่ก็ใช่ว่าเพียงแค่หามาแล้วจะนำไปวางหรือไปจัดตั้งไว้ตรงไหนก็ได้ ตามความเชื่อแล้วการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ถูกจุดของบ้านก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะส่งผลดีหรือผลเสียต่อคนในบ้าน หนึ่ง ห้ามวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิงผนังห้องน้ำตามหลักเบญจธาตุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนความหมายของธาตุไฟ ส่วนห้องน้ำห้องส้วม คือธาตุน้ำซึ่งตามธรรมชาติน้ำจะดับไฟ จึงถือเป็นธาตุที่กระทบหรือพิฆาตกัน สอง ห้ามวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือขอบประตู เพราะประตูเป็นจุดที่ไม่มั่งคั่ง กระแสที่วิ่งลอดไปมาจะก่อให้เกิดความวุ่นวาย สาม ห้ามวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใต้คานบ้านเพราะคานจะกดทับองค์ทำให้พลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกกดเอาไว้ ไม่สามารถช่วยได้อย่างเต็มที่ สี่ เหนือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห้ามเป็นห้องน้ำหรือเตียงนอนถือว่าไม่แสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ห้า ห้ามวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิงเสาที่ลอยเสาลอยแสดงถึงความไม่มั่นคง การเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปวางในที่ที่ไม่มั่นคง เป็นความเชื่อที่เชื่อกันมาตั้งแต่โบราณกาลก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคน แต่เพื่อความสบายใจ การเชื่อคำเตือนคนโบราณก็ไม่เสียหาย เพราะส่วนใหญ่มักจะมีเหตุมีผลของความเชื่อและให้ผลดีเสมอ ขอบคุณที่ติดตาม DooLUB Channel กับเรา วันนี้ชอบวิดีโอนี้หรือเปล่าครับ กดติดตามเราไว้เลยจะได้ไม่พลาด วิดีโอเจ๋งๆที่เราจะอัพให้นะครับ อยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยใต้วิดีโอ แล้วเราจะพยายามหาเนื้อหาเจ๋งๆมาฝากให้คุณเร็วๆนี้ ขอบคุณครับ